สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัทิลาสุขสมทิพย์ นำเสนอนวัตกรรมเรื่อง Five Senses to Child Development ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะ จากการจัดประสบการณ์การเรียนการสอนของเด็กปฐมวัยนะคะ สังเกตได้ว่าเด็กนักเรียนมีพัฒนาการที่ดี ครูสามารถที่จะส่งเสริมหรือต่อยอดให้เด็กมีทักษะที่ดีค่ะ และสามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเพื่อพัฒนาประสาทสัมผัสทั้ง ห้า รวมถึงเป็นการส่งเสริมการพัฒนาทางทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาค่ะ ครูจึงได้จัดกิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาการ โดยผ่านกระบวนการการจัดกิจกรรม ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ได้แก่ ตา หู จมูก ปาก และมือ โดยผ่านการจัดกิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมการเล่านิทาน Sight กิจกรรมการเล่านิทานนะคะ เป็นการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการประสาทสัมผัสทางตา โดยเด็กๆ จะได้เรียนรู้ภาษาพูด ท่าทางในการสื่อสาร เป็นกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย ทำให้เด็กเข้าใจเนื้อหาเรื่องราว สามารถสนทนาโต้ตอบกับครูและเพื่อนได้ รวมถึงเป็นการฝึกระเบียบวินัย มารยาทในการฟัง พูด และลักษณะนิสัยที่ดีของเด็กได้ค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ hearing กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เป็นการเรียนรู้โดยการผ่านประสาทสัมผัสทางการได้ยินให้เด็กๆนะคะ ฝึกฟังเสียงเพลง เสียงดนตรี และออกท่าทางประกอบเสียงเพลง รวมถึงเป็นการจัดกิจกรรมการออกกำลังกายที่มีความหลากหลาย การออกกำลังกายประกอบเพลง การออกกำลังกายประกอบอุปกรณ์ทำให้เด็กๆ เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกาย ซึ่งเด็กจะได้พัฒนาอวัยวะทุกส่วนให้สัมพันธ์กันและสนุกสนานเพลิดเพลินด้วยค่ะกิจกรรมการดมกลิ่นนะคะ Smell เป็นการกระตุ้นประสาทสัมผัสทางการดม กิจกรรมนี้นะคะ เป็นการสัมผัสทางจมูก โดยให้เด็กๆนะคะ ดมกลิ่นของดอกไม้ ซึ่งการดมกลิ่นของดอกไม้นั้น เป็นการประมวลผลว่าเด็กประมวลผลว่ามีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอม จมูกของเด็กนะคะ จะมีการรับกลิ่นที่แตกต่างกันออกไป ดอกไม้ชนิดเดียวกันอาจจะมีกลิ่นเหม็นหรือกลิ่นหอม ตามความเข้าใจของเด็ก และการประสาทสัมผัสของการรับกลิ่นที่แตกต่างกันออกไปค่ะกิจกรรมการรับประทานอาหาร เทส นะคะ การรับประทานอาหารนะคะ เป็นการทดสอบสัมผัสลิ้นรับรสนะคะ เมื่อเด็กได้รับประทานอาหาร เป็นการประมวลผลของเด็กว่าอาหารที่รับประทานนั้น มีรสชาติเป็นอย่างไร หวาน เค็ม เปรี้ยว ขม หรือเผ็ดนั่นเอง ซึ่งเป็นการกระตุ้นในการตอบคำถามของครู หรือว่าสนทนาโต้ตอบกับครูค่ะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ Trust เป็นกิจกรรมโดยผ่านการใช้มือและประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือกับตาทำให้เด็กนะคะได้ใช้ความคิดในการออกแบบหรือว่าการจินตนาการผลงานของตัวเอง ผ่านทางอารมณ์ ความรู้สึกของตนเองออกมา และภูมิใจในผลงานของตนเองค่ะ จากการจัดกิจกรรม Five Senses to Child Development นะคะ ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ พบว่านักเรียนในระดับชั้นอนุบาล สอง มีการพัฒนาการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในกิจกรรมเล่านิทานร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองหนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม กิจกรรมการดมกลิ่นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหก กิจกรรมการรับประทานอาหารร้อยละ แปดสิบสี่จุดยี่สิบเอ็ด กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าหก นักเรียนระดับชั้นอนุบาล สอง นะคะ มีพัฒนาการการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ในระดับดีค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่านวัตกรรมเรื่อง Five Senses to Child Development ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับครูปฐมวัยทุกท่านนะคะ เพื่อไปพัฒนาและต่อยอดเด็กปฐมวัยของท่านเองค่ะ ขอบคุณค่ะ